พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม การงานอาชีพ
การดูแลรักษาผักสวนครัว การปฏิบัติดูแลบำรุงรักษาผักสวนครัวที่ปลูกอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ผักสวนครัวเจริญเติบโตเร็ว ให้ผลผลิตคุณภาพดี เช่น มีลำต้น ใบ หัว ที่สมบูรณ์ เหมาะต่อการนำไปใช้ประโยชน์ เป็นต้น การปฏิบัติดูแลบำรุงรักษาพืชที่ปลูก มีวิธีการดังนี้นะครับ การรดน้ำ การพรวนดิน การใส่ปุ๋ย กำจัดศัตรูพืช การรดน้ำ ควรรดน้ำวันละสองครั้ง เช้าและเย็น และรดแต่พอดีไม่แฉะเกินไป การพรวนดิน ควรพรวนดินทุก สิบถึงสิบห้า วัน เพื่อช่วยให้ดินโปร่ง ทำให้น้ำ อากาศ และปุ๋ยเข้าสู่ต้นพืชได้สะดวก พร้อมกับกำจัดวัชพืชไปด้วย การใส่ปุ๋ย ควรใส่เดือนละสองครั้ง เป็นการให้อาหารแก่พืช ทำให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ปุ๋ยที่ใช้ควรเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ เป็นต้นนะครับ การป้องกันและกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชที่สำคัญคือแมลง หนอนต่างๆ ควรใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพร ฉีดป้องกันรักษาทุกๆ สามถึงห้า วัน ซึ่งการฉีดสารสกัดจากพืชสมุนไพรจะช่วยให้เราปลอดภัยจากสารพิษ และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ